หลังจากที่มีการลงนามในเรื่องของการหยุดยิงนะครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับเราทำให้เราเนี่ยได้คืนพื้นที่มาทั้งหมด 10 จุดด้วยกัน เดิมที่มัน 11 จุดนะครับที่เราจะยึดได้ กลับมาเป็นของเรา เผอิญจุดที่ 11 เนี่ยคือปราสาทตาควายซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันหมดเวลาซะก่อน ทำให้ไทยเนี่ยไม่สามารถบุกเข้าตีจนถึงตัวปราสาทตาควายแล้วเนิน 350 ได้นะครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือ 10 จุดที่เรายึดได้มา 10 จุดนั้นในอดีตเป็นของเรานะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบเขมรลุกล้ำเข้ามาอยู่ได้โดยที่คนไทยไม่รู้เรื่องเลย ฝ่ายความมั่นคงไม่รู้จะรู้ด้วยหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ารู้ กองทัพนะครับที่มีหน้าที่รักษาอธิปไตยอยู่ในช่วงเวลานั้น ถามว่าบรรดาทหารตัวน้อยเนี่ยมันจะพูดอะไรได้มันพูดไม่ได้ มันมีแต่ตัวใหญ่เท่านั้นที่มันรู้ แล้วทำไมถึงปล่อยให้มันมาอยู่ได้ถ้าไม่มีคำว่าผลประโยชน์ แม้กระทั่งมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่หลุดปากออกมาจากอดีตผู้นำของเรา นะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีก็ไปยืนยันว่าตรงนั้นเป็นของเขมรเป็นฐานปฏิบัติการของเขมร แล้วเรายังมีรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับเจ้าของสวนยางพารา ก็นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้เถียงสักแอะเลยว่ามันไม่ใช่ครับไอ้หนองจานไม่ใช่เป็นของเราครับไอ้หนองย่าแก้วเป็นของเราไม่พูดเลย ทั้งหนองจานหนองย่าแก้วถูกอดีตผู้นำนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปยืนยันให้เขมรเรียบร้อยคือพูดง่ายๆว่าไปเคลมให้เขาเรียบร้อย แต่นั่นมันยังไม่เท่าไหร่ครับ หลังจาก วันที่ 28 ที่เรามีการปะทะกับเขมรเนี่ยมันทำให้เราได้พื้นที่คืนมาทั้งหมดโดยเฉพาะยิ่งภูมะเขือ หรือเราเรียกว่าเป็นภูจุดศูนย์คม นะฮะซึ่งเราเห็นรอบทั้งหมดเลยทหารเขมรทำอะไรเราเห็นหมดเลย แม้กระทั่งเราเห็นยันพระวิหารเรายังเห็นเลย นะครับสุดท้ายเรายึดคืนมาได้ใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์เราทำ ฐานเสาธงชาติ เราเชิญธงชาติไทยและร้องเพลงชาติไทยประกาศก้อง ให้เทวดาให้นางฟ้าให้เทวาอารักษ์ต่างๆได้ยินว่าเราคนไทยได้กลับมาใช้แผ่นดินของไทย อย่างสมบูรณ์ มันจึงเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนไทยด้วยกันกับการสูญเสีย ของทหารกล้าของพลเรือนเรา แต่แลกเอามาซึ่งซึ่งแผ่นดินไทย พวกเขาเหล่านั้นคือผู้เสียสละ แต่หลังจากนั้นมานะครับเรื่องช่องอานม้าก็ยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับช่องบกก็ยังไม่เบ็ดเสร็จ ตาเมือนทมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับอะไรอีกหลายๆที่เรายึดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเอามาเป็นของคนไทยปักธงชาติไทยสร้างรั้วลวดหนามหีบเพลงเรียบร้อย วางกองยางกลางสแลนเรียบร้อย และหลังจากนั้นมาก็มีการประชุมคณะกรรมการ JBC RBC GBC แล้วจนล่าสุดมาวันนี้ ก็คือการประชุมผู้นำอาเซียนคืออาเซียน summit ไม่ใช่ผู้นำอาเซียนประชุมอาเซียน summit เริ่มตั้งแต่วันที่เราหยุดยิง นะครับที่ผมเนี่ยพยายามจะบอกว่า เราเนี่ยเป็นคนส่งตั๋วให้เขมรหรือเปล่าเรากำลังเปิดทางให้เขมรได้เปรียบกลับมาได้เปรียบอีกหรือเปล่าผมพูดตลอดในทุกเกือบจะทุกไลฟ์สดซะด้วยครับที่ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้เช่นการถอนกำลัง การเคลื่อนอาวุธหนักออกจากจุดที่ตั้ง นะครับการปราบปรามสแกมเมอร์ตรงนี้ผมเห็นด้วยแต่ว่าเราช้า ไอ้ตรงนั้นผมไม่มองแล้วล่ะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาฉีกหน้าเราไปเรียบร้อยแล้วอินโดเนี่ยเขาต้องจะไปกันอยู่ นะครับเวียดนามเขาก็จ้องจะเข้าอยู่ จริงไหมแต่ว่านั่นคือเรื่องสแกมเมอร์ ผมไม่ได้ห่วงอะไรถ้าตราบใดเกาหลียังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเขมรตรงนั้นผมไม่ได้ห่วงแต่ผมห่วงเรื่องการที่เราไปลงนามที่เราไปเปิดทางให้เขมรผมไม่รู้ใครจะคิดยังไงนะครับแต่โดยส่วนตัวผมขอวิเคราะห์นะครับว่าการที่เราไปเอาหนึ่งเอาสองข้อเลยหนึ่งเนี่ยการถอนกำลังออกนะครับสองการเคลื่อนอาวุธใหญ่ออกเนี่ย มันเหมือนกับเราส่งตั๋วให้เขมรว่าพร้อมยังพร้อมก็มานะพวกเรา เดี๋ยวผมสั่งทหารจัดการเองโดยผมวางเงื่อนไขตรงนี้เอาไว้บีบพวกเราบีบพวกเสียมกันเองไงเดี๋ยวคุณก็กลับมานะคุณไม่ต้องกลัวขออย่างเดียวคุณอย่าแฉพวกผมอย่างเดียวก็ถือว่าใช้ได้ คือถามว่าเรื่องการถอนกำลังมันมีผลอะไรกับเราเขมรถอนไหมเขมรก็ถอนเดี๋ยวมันก็ถอนถอนเสร็จเดี๋ยวมันก็มาใหม่ไงจริงไหมใครๆเขาก็รู้ถอนอาวุธหนักถอนเสร็จเดี๋ยวมันก็ขนมาใหม่ใครๆเขาก็รู้ ไอ้นั่นนะมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกเพราะทุกคนรู้หมด แต่สิ่งหนึ่งที่หลายหลายคนเนี่ยไม่ได้คิดถึง และอาจจะลืมคิดไป ว่าไอ้สี่ข้อเสนอของเรามันคือดาบสองคมที่จะมันหันจะกลับมาฟันตัวเรา โดยเฉพาะไอ้สองข้อแรก ผมอาจจะเป็นคนคิดมากอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมคิดนั้นมันก็น่าจะมีเหตุผลพอสมควรอยู่บ้างว่ามันอาจจะเป็นไปได้คุณอย่าลืมนะครับเพราะเรื่องการสั่งให้ขอให้มีการถอยกำลังออกไปขอให้ถอนอาวุธหนักออกไปเนี่ยเรื่องนี้จู่ๆมันไม่ได้ว่าคนนึกจะคิดเขียนขึ้นมามันก็เขียนขึ้นมาไม่ใช่ แต่มันไปพันกับ MOU 43 มันไปพันกันเอาไว้มันจึงเกิดไอ้หนึ่งไอ้สองข้อแรกนี้ขึ้นมาจาก4ข้อที่เราขอไป สมมุติไม่สมมุติแหละแม่งเรื่องจริงนะทีเนี้ย เราไปลงนามสันติภาพที่มาเลเซีย โดยมีประธานาธิบดีสหรัฐเป็นพยานไปลงนามกับเขาด้วย พอเปิดสมุดโชว์ขึ้นมาตรงหนังสือขยึกขยืนหนาๆสีดำๆนะเห็นชัดเลยคือลายเซ็นโดนัลด์ทรัมป์ เห็นชัดๆเรายอมรับแล้วว่า เราจะให้เขมรถอย แต่เขมรมันก็จะอ้างว่าถ้าเราถอยคุณก็ต้องถอย คุณต้องถอยเพราะใน MOU 43 ว่าคุณไม่สามารถที่จะขึ้นมายึดภูมะเขือได้ จริงไหมครับเพราะแผนที่1 ต่อ 200,000 มันยังอยู่ไงถ้า1 ต่อ 200,000 มันยังใช้อยู่กับ MOU 43 ภูมะเขือก็เป็นของมันไง ภูมะเขือเป็นของเขา ทั้งที่มันอยู่บนแผ่นดินเราเนี่ย และเขาจะบีบให้เราถอนกำลังออก แต่นั่นก็คือยังไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านี้ นั่นคือข้อที่2การให้ถอนอาวุธหนักออกจากฐานที่ตั้งทั้งหมด ซึ่งแน่นอนครับเขมรเขาก็มีรถ T55 รถถังเก่าๆ BM 21 เหลือไม่กี่คัน เขาพร้อมถอยออกหมดเลยเขาพร้อมถอยออกเลย แต่ของเรามีอาวุธหนักของดีๆทั้งนั้น ที่เราทำเอามาวางไว้ประจำฐานตามยุทธวิธี เอาไว้เพื่อเปิดยุทธการแล้วเราก็จะได้ใส่กันได้ สุดท้ายเขมรก็จะจี้ให้เราถอนออกด้วยและคุณเชื่อผมเถอะแม่งต้องเกิดเหตุการณ์ถอนกัน ถอนตามข้อตกลง ที่ตกลงกันเอาไว้ถ้าเราไม่ถอนเขมรก็จะชี้เป้าว่าเนี่ยเราก็ไม่ถอนเหมือนกัน จริงไหมครับแล้วเนื้อหาในนั้นเนี่ยเขียนละเอียดยังไงก็ไม่มีใครรู้อีก แต่ผมเกิดความระแวงไงผมวิเคราะห์เอาไงว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขมรมันจี้เราขึ้นมาเนี่ยมันบอกคุณก็ต้องถอนนะภูมะเขือเนี่ย ไอ้ตาเมือนธมอะไรพวกนี้คุณต้องถอนออกมาให้หมดนะกลับเข้าไปอยู่จุดเดิมทั้งหมดคือทุกอย่างกลับไปคืนสู่สภาพเดิม แน่นอนครับ การเซ็นสัญญาการเซ็นสันติภาพครั้งนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นผลเสียต่อเรา นั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ทุกอย่างต้องยุติลงทั้งหมด เราไม่สามารถที่จะไปเอาปราสาทตาควายคืนได้อีกแล้ว มันจบแล้วครับนาย ก็เพราะไอ้สัญญาสันติภาพไอ้การไปลงนามสันติภาพครั้งนี้แหละครับมันทำให้ทุกอย่างถอยกลับไปหมด นอกจากปราสาทตาควายเราจะไปเอาคืนไม่ได้อีกแล้วเนิน350เป็นฝันไปแล้ว เราจึงต้องมาเสียวแวบที่ภูมะเขืออีก ต้องมานั่งเสียวกันตรงนั้นอีกว่าเราจะโดนอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติว่าในดีเทลของการไปลงนามสันติภาพแม่งเสือกมีเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องของการใช้กำลังถอนกำลังเราโดนถอนแน่ฮะ เราโดนแน่ๆภูมะเขือกำลังเราต้องถอนออกมาหมดเลยนะครับ แล้วถอนต่อให้ไม่ถอนกำลังออกมาหมดเนี่ย แต่อาวุธใหญ่ๆที่เราเอาไปวางเอาไว้ตามจุดเนี่ยเขาเรียกว่าอาวุธวางเอาไว้ตามยุทธวิธีเนี่ย เราต้องถอนออกมาหมดเหมือนกัน เห็นไหมครับแล้วทหารไม่มีปืนนะ แล้วคุณคิดว่าทหารมันจะใช้ไม้งามไปสู้กับเขมรเหรอ แล้วถ้าเขมรแม่งอ้าง1 ต่อ 200,000ขึ้นมาเนี่ย เราไม่จบเฮกันหมดหรือไงครับ แล้วไหนตรงไหนที่บอกไม่ขาดทุนไม่เสียเปรียบอ่ะ ผมก็อยากจะดูนะครับผมอยากจะให้ท่านนายกอนุทินเนี่ยได้ออกมาพูดความจริงทั้งหมดว่าที่ท่านไปลงนามเนี่ยท่านได้อ่านหรือเปล่าท่านได้รู้หรือเปล่าหรือมีคนบอกกระซิบข้างๆท่านบอกว่าเซ็นเถอะเซ็นเถอะไม่มีอะไรเซ็นเถอะไม่มีอะไร รู้ไหมครับว่า ก่อนที่ท่านนายกจะบินไปเซ็นลงนามสันติภาพกันที่มาเลเซียเนี่ยเพียง2 วันเท่านั้นเอง รู้ไหมครับว่าทหารออกมาหึ่มห้ำหึ่มห้ำเหมือนกับทหารเขาจะรู้อะ เขาถึงพูดไงครับว่าผลการประชุมจะมาเป็นยังไงไม่ทราบแต่กองทัพจะไม่ถอย เอาที่ งานนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะถ้าประเทศไทยเสียเปรียบเมื่อไหร่ผมบอกเลย นะครับ พวกนักการเมืองจะอยู่ไม่ได้ จะอยู่ลำบากครับ ผมว่าจริงๆแล้วเราควรจะย้อนหลังกลับไป2475ถอยไปอีกนะ คือไม่ควรมีนักการเมือง ไม่รู้จะมีไปทำไม จริงไหมครับพี่น้องมีความเห็นยังไงกับเรื่องภูมะเขือพี่น้องมีความเห็นยังไงกับเรื่องปราสาทตาควายที่เราไม่สามารถไปเอาได้อีกแล้วเนี่ยจากการไปลงนามสัญญาสันติภาพเนี่ย พี่น้องคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์มาดูนะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ